แต่ที่คุณกำภูอยากได้ตอนนี้คือบ้านหลังนี้
ว้าย
จะเอาไปตั้งบ้านสวนเหรอคะ
สวยจริงนะซัมสูงขอนแก่นแต่ว่านี่เป็นสไตล์ไทยอีสานบ้านเรานะฮะก็ถือว่าสวยงาม ฮัลโหล
ทิวทัศน์จ้ะ
ฮัลโหล
เนาะ
นี่
ยังไงคะพี่คะ
ฮะ
ยังไงคะ
งาม
ฮะ
วันเกิดคุณยายทองนาคนี่เอาผ้าไหมให้ดีไหมดีค่ะ
ดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้จะเดินทางไป จังหวัดขอนแก่นพี่น้องครับ วันนี้มาเจอ หลานชายอีกแล้วนะครับที่จังหวัดขอนแก่นแล้วมาถึงขอนแก่นแล้วนะ
สวัสดีครับวันันี้เราช่องKamphuRatchanee
คร บ
Channel ครับ
แล้วก็ช่องอะไรนะ
โอลานอ
โอละนอ
คุณแคน Channel
คุณแคน Channel ด้วยโอละนอด้วย
โอ้โหมีหลายช่องแนะนำให้รู้จักน้องคุณนะคะหลายท่านเคยเห็นแล้วนะคะน้องคุณอยู่จังหวัด
ครับ น้องคุณ
101ครับ
ครับ คุณรู้ไหม นี่ที่เขาห้อยระยงระยางอยู่เนี่ยคืออะไรลูกรู้เปล่า
อันนี้เขาเรียกลูกอะไร
อันนี้เขาเรียกว่าดอกสะแบงนะฮะท่านผู้ชมครับเป็นต้นไม้ใหญ่ๆอยู่กลางทุ่งนา
อ๋อแล้วมันหมุนติ้ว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 ลงมาเวลาโดนลม
ใช่ใช่หน้าเนี้ยหน้าแล้งเนี่ยเขาหล่นเวลาเขาหล่นเขาจะหมุน เขาหมุนเหมือนกังหันน่ะ
เดี๋ยวเอากล้องขึ้นไปดูนะคะจะเห็นว่าเขาเอามาร้อยเป็นพวง
หล่นลงมา พวงมาลัยแหละ
โมบาย
เป็นโมบายเนาะ
สวยดีเนาะ
สวยงามมาก
แล้วมีเต็มงานเลยข้างในก็มีเดี๋ยวพาไปดู
ดอกสะแบงแต่ผมมาแล้วแบบประทับใจมากเลยอยากให้ดูซะหน่อยนะฮะเพราะว่า เฮือนเฮาไทยซำสูง
สูง
เฮือน
ซัมสูงนี่เป็นอำเภอไหมอาจารย์จ๋อยอำเภอซัมสูง
อำเภอซำสูงเหรออาจารย์
ของขอนแก่นใช่ไหมคะ
อ๋ออาจารย์จอยลอยมาด้วยนะให้อาจารย์หน่อยอาจารย์หน่อยอาจารย์จอยลอย
อ๋อ ช่องจ๋อยหลอยโอละนอ
หัวหน้าวงโอลานอนะครับแล้วก็KamphuRatchanee
ค่ะ
นะฮะเวลาอยากจะได้คอนเสิร์ตดนตรีสดนะครับKamphuRatchaneeก็ ติดต่อผู้จัดการฟางนะฮะก็จะมีวงโอลานอด้วย
ค่ะ แต่ที่คุณกำภูอยากได้ตอนนี้คือบ้านหลังนี้ค่ะ
ว้าย
จะเอาไปตั้งบ้านสวนเหรอคะ
สวยจริงนะเขาทำสวยนะคุณรัชนี
มีนอกชานด้วยเนาะ
จริงๆสมัยก่อนก็เป็นอย่างเงี้ยนะ
เหรอ
มันอาจจะคล้ายๆกับบ้านทรงไทยแต่จริงๆอ่ะบ้านทรงไทยเขาจะ ครบถ้วนกว่านี้เยอะ แต่ว่านี่เป็นสไตล์ไทยอีสานบ้านเรานะฮะก็ถือว่าสวยงามชอบดูบ้านเดี๋ยว อันนี้บ้านดอนกระยอมบ้านไผ่
บ้านไผ่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่ครับอันนี้ให้หวยติครับนี่7654321อ๋อเวลาปิดประตูใช่ไหม
จ้าค่ะเป็นลำดับ
ปิดประตูแผ่นที่1แผ่นที่2แผ่นที่3แผ่นที่4แผ่นที่5อันนี้ยุ้งข้าว
ค่ะยุ้งข้าว
อันนี้อยู่ยุ้งข้าวแบบอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง
จ้า
จริงๆเรายังใช้แบบนี้อยู่ไหมคะคุณแม่
ที่เป็นยังสี่ครับ
มีค่ะจ้าบ่ใหญ่แต่คนเลยค่ะเราเขา
มีใช่ไหมคะ
เอ
ก็ใหญ่
อเหล่าเขาใหญ่
อันแสดงถึงฐานะว่า
คนก็ใหญ่
ค่ะผู้ใดอันมีเราเขาใหญ่แสดงว่ามีหน้าหลาย
เนี่
โอ้
จ้ะ
ขึ้นไปดูหน่อยก็แล้วกันเนาะ
ได้ค่ะเชิญค่ะ
แต่ขออนุญาตนะฮะ
เชิญเลยค่ะเดินไป จ้ะ
โอ้ยบ่งามซ้ำนี่หรอครับสวัสดีครับทีมช่างแม่นบ่ครับ
ค่ะ
โอ้ยอยากได้อย่างนี้จังเลย
<laughs> ติดต่อได้เลยจ้ะ
ฮะ บ่เกินล้าน
เมื่อ
รวมหมดทุกอย่าง
<laughs> ไปร่วมที่ดิน
อ๋อบ่รวมที่ดิน
<laughs> อันนี้ก็จะแต่งด้วยดอกสะแบงจ้ะ
โอ้ยสวยจังเลยอ่ะชอบจัง
ดอกสะแบง
นี่นี่นี่ โอ้ยสวยจังเลยอ่ะสวย
จ้ะก็จะมองเห็น
ฮัลโหล
ทิวทัศน์จ้ะ
ฮัลโหล
<laughs>
วิวทิวทัศน์สวยงามอ่ะ
ค่ะ
โอ้ โอ้งาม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 
อันนี้ จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอน
ครับมีห้องนอน้
แล้วก็อันนี ห้องครัวจ้ะ
เนี่ยลักษณะนี้มาดูน้องฟางอันนี้เขาจะทำเป็นห้องครัว
จ้ะ ค่ะ
นะห้องครัวตรงนี้ นี่ห้องครัว
ค่ะ
ครับ นี่ห้องครัว แล้วก็ตรงนู้นก็เป็นห้องนอน
ห้องนอนค่ะพอดี
ออกแบบ
ตายายที่มาขายของก็จะขึ้นมาพักที่นี่ค่ะ
ขึ้นมาพักที่นี่
จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นรูปเป็นของดีของอำเภอบ้านไผ่
ครับ งามคักงามคัก
ค่ะ ค่ะ
ไปดูต่อ
ค่ะขอบคุณนะคะที่มาแวะ
ฮะเจ้าของบ้านมาเหรอ อุ้ย
อันนี้ของอำเภอบ้านไผ่
อัน
อุ้ยอันนี้ข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัด
นี้กินได้จริงๆป่ะ
กินได้จริงๆค่ะ
ป้าข้าวต้มบ้านไผ่คือมาใหญ่คักเนาะดูดินี่
เป็น FC ค่ะ
โอ้ยขอบคุณหลายๆครับ
อู้เขากำเขากำ
ข้าวกำ ใส่กล้วยใส่ถั่วดำค่ะ
อร่อย เอาถั่วดำทำ
ถั่วดำต้องต้มก่อนไหมคะ
ต้มก่อนค่ะ
ต้องต้มก่อน
ค่ะต้มก่อน
วันก่อนไม่ได้ต้มถั่วดำต้มข้าวต้มอยู่3 ชั่วโมงค่ะกว่าจะสุก
ก็ปรากฏว่าเคี้ยวข้าวต้มคุณรัชนีไปฟันหักเพราะว่า ไปเจอถั่วดำไม่ได้ต้ม
อันนี้รู้สูตรแล้วนะคะเดี๋ยวกลับไปทำแบบว่าต้มถั่วดำด้วย
โอ้ย ขอบคุณครับคุณแม่ครับ
ขอบคุณมากๆค่ะคุณแม่ซื้ออย่างเนาะค่ะ
ขอบคุณครับ
แม่พินจ้ะ
แม่พินนะคะ
แม่พิน
บ้านนาโนบ้านไผ่จ้ะ
ครับ
ค่ะ
กลุ่มผลิตภัณฑ์จากต้นกกบ้านนาโนค่ะป้ายกลุ่มเราจะติดอยู่ข้างหน้า
อ๋อ อันนี้เขาใช้ต้นกกทำนะฮะ
ใช่ค่ะต้นกกค่ะ
ทั้งหมดนี้เป็นต้นกกดูสวยงามมาก
โอ้นึกว่าไม้ไผ่เนาะเป็นกกเนาะ
เนี่ย กระเช้าอะไรต่างมีอะไรต่างๆอันนี้ตะกร้าใส่อะไรนะ
ใส่อะไรก็ได้ถ้าเราอยากใส่ค่ะ
ใส่เงินใส่ทองก็ได้
ใส่ได้เลย
ใส่ใจก็ได้ ผ้าไหมของขอนแก่นใช่ไหมครับไหมขอนแก่นเขาก็จะ
ลายมัดหมี่นะคะ
เป็นลายมัดหมี่ทั่วไป
มัดหมี่ก็จะแบบต่างๆแล้วแต่จินตนาการเลยนะคะ
เขาเรียกว่าเป็นหมี่ขั้นลายโบราณ
มีค่อมลายโบราณ
มันจะเป็นคันๆนะ
มีขั้นลายโบราณเอาไว้
ค่ะแมนค่ะค่ะลายโบราณ ลายคล้ายๆบันเชียงไหมคะ
หม้อไหอะไรของบ้านเชียงเหรอ
แมนตามจินตนาการของคน
ลายบ้านเชียง
จังสี่1,500ค่ะเป็นไหมน้อยค่ะ
เอาละค่ะเข้ามาในงานสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดีครับ อุ้ยอันนี้เป็นไหมจังหวัดอะไรครับคุณแม่ อ๋อไหมสุรินทร์นี่
ยังไงคะพี่คะ
ฮะ
ยังไงคะ
งาม
ฮะ
นี่
งาม
งามแต่
ให้ดูลายให้ดูลายผ้าไหมนะคะ
นี่
นี่อันนี้สีนี้ก็สวย เพิ่งเห็นตัวจริง
อ่ะ
<laughs> โอ้ผืนนี้ก็สวย
ฟัง วันเกิดคุณยายทองนาคนี่เอาผ้าไหมให้ดีไหม วันเกิด
ดีค่ะ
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 อุ้ยอันนี้ก็สวยนะ ตอนนี้เลือกไม่ถูกสิคันนี้ หลากหลายเหลือเกินนะฮะ ว้า
อันนี้เป็นผ้าตัดชุดเนาะ
ลองดูทางนี้ผ้านุ่ง อุ้ยนี่งามแท้ อันนี้สวยนะ
อันนี้ออกสีเขียวทอง
คุณรัชนีชอบพื้นไหนล่ะอ่ะนี่ก็สวยไหม
อันนี้ก็สวยนะ อันนี้นุ่งได้เลยไม่ต้องไปเย็บไม่ต้องอะไรก็แล้ว
ด้านไหนครับ เพราะอะไร
อันนี้ลายโฮ อันนี้ลายโฮ
ข้อต่อนี้ให้แล้วใช่ไหมอุ้ยสวยนะ ไหมบอระบือนี่คือจังหวัด
เอาเบอร์ไป มหาสารคามผ้าไหมสารคามมีลายประจำของเฮาบจาลายประจำ
มหาสารคามไหมสารคามครับ
นี่คือลายประจำจังหวัด
เขาเอิ้นลายอย่างครับแบบนี้ ไม้
สร้อยดอกหมาก
สร้อยดอกหมากนะครับ
นี่นะ
เป็นลายประจำจังหวัดมหาสารคาม
สวยนะสร้อยดอกหมาก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อันนี้กาฬสินธุ์แพรวา
อันนี้ไหมกาฬสินธุ์คือกันเนาะ แพรวากาฬสินธุ์อุ้ยผ้าไหมสวยจังเลย ผ้าสวยจังเลยครับ
ก็จะมีผ้าคลุมไหล่ผ้า10ลายข้างหลังเนี้ยค่ะ เมื่อก่อนก็จะเป็นผืนไม่ใหญ่มาก แต่ว่าทุกวันนี้ก็จะมีแบบเป็นผ้าตัดชุดทำผืนใหญ่ด้วยค่ะใช่ใช่ใช่ค่ะ
เป็นผ้านุ่งก็มีใช่ไหม
เป็นผ้านุ่งก็มีค่ะ เป็นแบบผ้าซิ่นแพรวา
แล้วก็ผ้าคลุมไหล่ก็มีใช่ไหม
ใช่ผ้า
อันนี้เป็น
แนวแบบผ้าคลุมไหล่ของกาฬสินธุ์อ๋ออย่างนั้นใช่ไหม
คลุมไหล่ใช่ใช่
สนนราคาประมาณ
ถ้าตัวนี้จะอยู่ที่9,500ค่ะ
9,500 บาท
นะคะเป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ
นี่ไงลายนี้รัชนีเคยมีเปล่า
ลายน้ำไหล
เคยมีเปล่าผมพี่เคยเห็นแวบ
มีนะค่ะมีผืนหนึ่งละลายน้ำไหลเขาเรียกลายน้ำไหล
ๆลายน้ำไหล
อย่างเงี้ยนะคะเขาเรียกลายน้ำไหล คือจะหาผ้าถุงให้คุณยายเหรอะคะ
ก็จะลองหาดูครับว่าผ้าพื้นไหนที่อาจจะเหมาะกับเขาสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ลองดูลายแปลกๆที่แม่ยังไม่เคยมี
อันนี้อาจจะ
อันนี้ฝ้ายเนาะ
มัดหมี่ ผ้าฝ้ายมัดหมี่
ฝ้ายเป็นผ้าฝ้ายฝ้ายก็ใส่สบายแล้วแต่เดี๋ยวเดินดูก่อนนะคะ
ก็จริง ก็สวยนะอันนี้ผ้าฝ้ายก็สวยนะ ลายแปลกๆลายสวยงาม อย่างนี้สวยถือว่าแปลกไหม
เป็นลายนาคฉัตร
<laughs> ลายนาคฉัตร
หนักฉัด
ด้านหลังจะเป็นผ้าสองเขา
สองอะไรนะ
สองเขา
สองเขา
สองเขาคือ
มันจะงานคล้ายไหมแต่ว่าเราหมักนิ่ม
อ๋อคล้ายไหมเลยแต่หมักนิ่มๆนะคะ
อ๋อ ครับ
นี่ค่ะก็เป็นผ้าที่ใส่ได้เรื่อยๆนะผ้าฝ้ายเนี่ยมีลายขอด้วยนะ เขาทำลายคล้ายผ้าไหมนะ
ครับ สวยนะ
ราคาย่อมเยาด้วยนะคะ
ผืนนี้กล้าใส่
นี่เขาลดราคาให้นะเนี่ย
คุณแม่จะไม่กล้าใส่เพราะว่าเห็นเป็นลายพญานาค จะเอาไปบูชา
<laughs>
คุณรัชนี
ลายกุหลาบหิน
จริงๆคุณรัชนีเอาไปใส่ออกรายการได้นะราคาพวกนี้เพราะว่าเป็นราคาที่จับต้องได้สบายๆความจริงเขามีหลากหลายมากนะโอ้นี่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 สีสันเขา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
วืดนี่ สีครับนี่ สีพวกนี้ใช้สีอะไรฮะ อ๋อนี่
ตัวใหม่ค่ะเป็นผ้าสามเขา
สองเขาสามเขาด้วย
อ๋อคำว่าเขานี่คือ เป็นการเหยียบใช่ไหมหนึ่งเขาอ๋อ ต้องไปดูเขาทอเนาะเขาจะเหยียบเป็นเขา
ครับ อ๋อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะโอ้
โอ้
รับพี่กระบูรับท่านหน่อย
<laughs> ครับ อ้าวถือผ้าเขาออกมาซะแล้วอันนี้สวยจังเลย
ฝากไว้ให้คุณพ่อแสวงกับคุณ
โอ้
โอ้ยทำไม
แม่ทองนา ค
อันนี้คุณพี่จะฝากไปให้คุณพ่อแสวงกับแม่ทองนาค
น่ารักอย่างนี้
ขอบพระคุณมากครับ
เดี๋ยวให้น้องถ่ายแล้วก็ส่งให้
คุณพี่อะไรนะฮะ
ชื่อเล่นพี่จ่องค่ะ
พี่จ่องนะครับจะฝากให้คุณพ่อกับคุณแม่
ค่ะ
นี่เดี๋ยวเราไปฝากให้
ลองดูว่า
ครับ
เห็นทุกอันนี้เลยมันดูลาดู
ดูทุกคลิป
เอ
ทุกคลิปแหมชอบตรงอันที่บอกว่ากระเป๋าเพิ่นเงินเพิ่นแหมเพิ่นจะเปลี่ยนเงินน่ะเพิ่น
อ เออ
แรกเพิ่นรับเพิ่นบ่รับเปิดอันใหญ่ๆน่ะ
เออ ครับครับ
อันน้อย
เออ
อันน้อยมีเงิน
อันน้อยๆ
อันใหญ่ๆบ่มีซ้ำ
สิเปลี่ยนได้บ่สิเปลี่ยนได้บ่เพิ่นเอ้ยคนละทางแหม
เออ เปลี่ยนไม่ทันแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะจ๊ะ
ฮึบฮึบฮึบ อ้าว มือ ฮึบ
ไอ้เนาะสาวขอนแก่นเสี่ยวมาฟอนเนาะเนาะ
ฮึบ ฮึบ ลุกขึ้นฟ้อนเลยครับ หอมดอกบักกะแยงยามฟ้าแดงคำลงมา แอบแอบเพียจนาร้องยามฟ้าห้องหวนหวน
เกียดโม เกียดขาคำเหมือนหมอลำพากันมวน แม่ดำลอยปันปวนฝนตกมา สู่อีสาน ขอบคุณค่ะ
หมูยาตีนกาบแจถูกฝนแลเขียวตระการควายทุยเสร็จจากงานเล่มยาอ่อนตามคณา
รุ่งแจ้งพอพุ่มพูตื่น
เอาลุกขึ้นเลยครับแถวหน้าลุกขึ้นเลยครับ
รีบออกมา
อ่ะ รุดไทยหุดนาร
ต้องแถวีสองด้วยค่ะสาวแถวสอง
บนำฟ้าฟ้า วนำฝ
สาวสาวแถวสอง
น
สู้ไหมคะสู้ไหมคะ อีสานบ้านของเฮาอาชีพเก่า
เอาอย่าให้ท่านเหงานะฮะลุกขึ้นมาเป็นเพื่อนกันครับ
แต่ ดน เอานา สู่ฟ้าฝนเฮ็ดนาไร บ่ได้เศร้าเฮ็ดนาไร บ่ได้เศร้า สวยจริงๆ อ้าว
มวนเอ้
ฮะโอโอโน
โอ้โอ้โอ้นอ
ฮะโอโอโน
โอ้โอ้โอ้นอ
ฮะโอโอโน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 
นอโอ้นอโอ้นอโอ้นอโอ
โอ
้
ละ
ละนอ มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอบอบกล่อมลำนาว ผักเม็ก ผักกระเดา ผักกระโดนและผักอีหิน
ธรรมชาติแห่งบ้านนา ฝนตกมา มีของกินฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยบึงนองแห่งเหือดหาย
มาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อ อย่าเดินพาย
นับวัน จะกลับกลายบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุง
เสียงแคนกล่อมเสียงสูงตุงลุงตุงแล่นแร่ลุงตุง
เสียงแคนกล่อมเสียงสอนละอ้อละอ่อนอีแล้วอ่อน
มาเด้อมาช่วยกันก่อ
อีสาน
สาน น้อง บ้านของเงา
อยากเห็นสามสาวที่นั่งอยู่ตรงนี้ลุกขึ้นมารำมาค่ะเรียนเชิญค่ะแต่งตัวสวย
อ้าวคนอีสานบ้านเฮาต้องม่วนๆด้วยครับ
แต่งตัวสวยมากค่ะ
อ่ะลุกขึ้นมาครับลุกขึ้นมา
เราต้องมาโชว์เสื้อผ้าสวยๆกันหน่อย ชับชับ
มวนเอ้ วน
โอ้โอ้น้อง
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 โอ้โอ้น้อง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 โอ้
ละน้อง
สวยงามจริง
มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอบอบกล่อมรำเนา ผักเม็กผักกระเดา ผักกระโดนและผักอีหิน
ธรรมชาติแห่งบ้านนา ฝนตกมา มีของกินฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยบึงน้องแห่งเหือดหาย
มาเด้อ
สวยค่ะ
มาเฮ็ดนามาเด้อ อย่าเดินพาย
นับวัน จะกลับกลายบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุง
เสียงแคนกล่อมเสียงตุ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 งแล่นแรนตุง
เสียงแคนกล่อมเสียงสอน ละอ้อละอ่อนอีแล้ว
มาเด้อมาช่วยกันก่อ
อีสาน
น้อง บ้านของเฮา
เชอะ
เอ๊ะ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 
โอ้โห กราบขอบพระคุณค่ะกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ
ขอบพระคุณครับโอ้โห
น่ารักจริงๆที่
ให้เกียรติเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพลุกขึ้นมา
ขอบคุณ
รำวงกันสนุกสนานนะครับขอบพระคุณจริงๆนะครับ
เสร็จงานแล้วนะคะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สนามบินขอนแก่นแล้วนะคะ ก็ค่อนข้างจะดึกมากแล้วค่ะ แต่ว่าเครื่องบินยังไม่ออกนะคะเรากลับเที่ยวสุดท้ายเลยอ่ะ คุณกำภูอยู่ตรงนี้ คุณกำภูเดี๋ยวนะ ระหว่างรอเครื่อง กลับแล้วค่ะ
เอาแรง เอาแรงก่อน
คุณมีของฝากคุณแม่ไหม ได้ไหม
อุ้ย
ได้ไหม
ฮะ
เนี่ยอย่ามา acting มันมีกระเป๋างอกออกมาด้วย
มี
ฮะ
เดี๋ยวอุบอิบไปก่อน
มันคืออะไรอ่ะ
อุบอิบไปก่อนเอาไว้ลุ้นพร้อมกับ เจ้าของเขาอ่ะ
ลุ้นพร้อมเจ้าของ
ของฝากยายทอง
จะถึงค่อนข้างดึกนะคะวันนี้เพราะว่าเรากลับเลยเพื่อที่จะเจอแม่
ดึก เอาไว้ลุ้นพร้อมกัน
ดูซิว่าแม่จะหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสยังไงบ้าง
หรือจะแบบ
จะชอบไหม
นั่นน่ะสิจะชอบของฝาก ที่ลูกชายหาให้หรือเปล่า
ถุงใหญ่มากเลยนะ
อุตส่าห์แบบพอเสร็จงานปุ๊บวิ่งหาเลยนะ วิ่งวิ่งวิ่งไม่เคยได้ไม่ได้เดินเลยนะ
เหรอ
วิ่งเอาเลยนะ